ฉะนั้นในยุคของเรานี่เยอะมากเลยอย่างไรล่ะ ที่เราจะอยู่ดีๆจะไปตามคำพูดเขาเลยอ่ะ วะอัศลิอิคติลาติลอาลมิบิบะดิฮิบะ เชคบอกว่าในยุคสมัยที่มันปน คือผู้รู้เนี่ยมันปนไปหมดเลยอ่ะ บางคนอยู่กับบางคนบางทีคนที่เป็นซุนนะห์ก็อยู่กับคนที่เป็นบิดอะห์ บางคนคนที่ทำชิริกก็อยู่คนที่ เรียกร้องเตาฮีดบางทีคือมันปนมันยุคมันเขาเรียกว่าอะไรมันรวมกันไปหมดเลยมันไม่มีการแยกเหมือนสมัยซอฮาบะห์ สมัยซอฮาบะห์นี่บิดอะห์นี่อย่าโผล่ไม่ได้เลยแนวความคิดที่มันจะผิดต่อหลักการหรือว่าผิดเพี้ยนเนี่ยไม่ได้เลยถูกแยกเลยอานะบารีอุมมินฮุวะฮุวะบารีอุมมินนี ยุคซอฮาบะห์เขาคำนี้ชัดเจนนะบาละวะลาบารอเนี่ย ก็คือแยกชัดเจนเลยคุณคือบิดอะห์ฉันคือซุนนะห์ชัดเจนเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวแต่ในยุคของเราเนี่ยคนซุนนะห์ก็ไปอยู่คนบิดอะห์คนบิดอะห์ก็รวมกันอยู่กันช่องนู้นช่องนี้รวมกันแยกกันไม่ออกเลย แยกกันไม่ออกเลยและอย่างไรเลยในยุคของเราเนี่ยจะไม่ระวังที่จะเอาคำพูดคน ที่จะไม่พยายามที่จะยืนยันหาข้อเท็จจริงยังไงอ่ะ ขนาดในยุคของเชคบัรบาฮารีเนี่ยยังเน้นย้ำเลยอ่ะ